ผมขออภัยที่ต้องตัดไปนะครับ
ใช่ครับขออภัยที่ต้องตัดไปนะครับ
เพราะ
เพราะโปรแกรมมันหลุดนะครับ ผมก็เลยต้อง
นะครับ ต้องไป หาโหมดอื่นเล่นนะครับ
ครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ครับ งั้นก็มาเปิดตัวใหม่แล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับภูผาไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ กับเพื่อนนะครับที่มีชื่อว่า
อาร์มชิวสจัดครับ
อ้าว
นะครับ
เดี๋ยว
ขอบตัวใหม่
มีคนโทรมาครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่คุยเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งเอาแล้วครับ ผมก็คุยเสร็จแล้วนะครับมา
คุยกับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมก็ขอไปตัดไม้
มา มาครับ แล้วก็เริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับ หวังว่าคลิปคงไม่เสียนะครับ ถ้าคลิปเสียผมจะ ผมจะเก็ตเรขั้นสุดอัลติเมท แล้วผมก็จะระเบิดโทรศัพท์
และการปาลงพื้นนะครับ
นะครับเอาชีวิตรอด หวังว่าคงจะมี มีที่ขุดนะครับ จึ๊บจึ๊บ โอเคครับ คุณเอาไปเหมือนเดิมครับ
เอาอะไรไปเหรอ
ขวาน ขวานครับ
อืมขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
โดทัศนะ
ผมก็ต้องไปหาหนึ่งนั่นไงครับ ไม่ ผมพูดแล้วผมเจอเลย
เจอเห็ดของข้าวหญิง ตอนนี้ก็มีใครไม่รู้นะครับโทรอยู่ ผมขอไป ตัดเห็ด เหมือนเดิม ต้องพูดเห็ดข้าจะข้ามเครื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะพรุ่งนี้ผมมีเที่ยวนะครับ ผมก็เลยจะต้องไม่อัดคลิปนะครับ ผมก็ต้องเลิก ผมก็ ไม่สามารถ
ต้องเลิกเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ไปที่นู่นผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับ
แต่ผมก็ต้องอยู่คนเดียวนะครับอยู่เดียวดาย
What the
What the Star Platinum อืม ต้นไม้อะไรเลย
ตอนนี้ถ้าทุกคนเห็น ถ้าทุกคนในคลิปเห็นใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป หาทางแก้นะครับ นอกรอบครับ เดี๋ยวเราก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ
อืม อืมยำยำ ไม่มีใครสีแดงบ้างเลยเหรอนะครับเนี่ย เจอแต่สีน้ำตาลจะทำโต๊ะได้ไหมเนี่ย
ผมไม่เจอถ่านเลย ไม่เจอถ่านเลยนะครับ
ต้องตัดไม้ต่อไป
ถ้าเล่นถ้า
สร้างบ้านต้นไม้ดีไหมครับ
ครับ
อืมผมจะเอาต้นนี้แหละ
ไม่เอาต้นนี้ครับ เอาต้นนี้
ต้นไหนเนี่ย
ต้นนี้
อืม โอ้ ได้ <laughs> ขุดเท่น่าไม่เสียมาก เปิดเปิดเปิด นี่นอนมันจะหล่นมาทับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แก่
ไปแล้วครับ
ผมก็จะนอนแยกห้องกันนะครับ
หาห้องเดียวกันไปเลย
ไม่เอาครับเดี๋ยวเขารู้ความลับของผม ว่าผมมีภาพ เสียงและเนื้อหา เอ๊ะใช่ปะเนี่ย
ครับ ครับโต๊ะครับมาให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ ผมไม่ค่อยมีไม้นะครับผมไม่มีไม้เลยนะครับ
ว้าว
เขาจะมาขโมยไม้ผม
ตอนนี้ผม
เนี่ย แล้วเล่นนะไม่มี ไม่เป็นไรนะคะมันมีซีรีส์เข้ามาในเครื่องผมนะครับไม่รู้มันมาจากไหนนะครับผมผมหลอนมาก
<laughs>
แล้วผมก็รู้ ต้น แล้วผมก็รู้ว่าใครเป็นคนทำเสียงซีดีนี้ขึ้นมา
ใครเหรอครับ
คุณไงครับท่านคุณ
ผมไม่ได้ทำนะ
คุณทำคุณอย่ามาโกหกนะครับ ผมเห็น สิ่งที่ไม่คาดคิดและไม่ คาด ท่านสี่อันนี้มาสี่นี่ผม
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมครับ
แล้วผมขอไปทำบ้าน
ของหินให้ก่อนนะครับ
ต้นไหนเนี่ย
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมทำบันไดค่ะ
ผมทำนะครับ
อ่าครับผมทิ้งของให้อ่ะ ขอโทษที่ไม่ลงคลิปมาหลายวันนะครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ
ใช่เลย คุณมาเอาของด้วยคุณ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอ
คุณเอาสูงกว่านี้
ทำ
เอาสูงกว่านี้ครับ
โอเคงั้นมันขอกบก่อน ผมไม่ได้ทำทั้งหมด อุ๊ยโอ้
นี่ นี่นะครับ เอามี
กระโดดกระโดดต่อปุ๊บ ได้ยัง
ลงมาข้างล่างคุณ
ปังเรียบร้อยเก็บ
เอาสูงกว่านี้
จะสูงแล้วนะครับพอเถอะครับ
ไม่
พอเถอะครับ
หรือว่า
ขอร้อง
หรือว่าคุณจะท้อแท้
ไม่ไม่ท้อไม่แท้ แค่นี้ผมแทบจะกลายเป็นฝุ่นขี้เถ้า การตกลงมาจากพื้น ผมไม่เจอเห็ดสีแดงเลยนะเนี่ย
จะมืดแล้วนะครับ จะมืดแล้วอะครับ
ผมทำอาหารอะไรไม่ได้
ทำได้ครับ มอนนี้ก็
ซุปเห็ดแต่ ไม่มีสี
เราก็สามารถกินเนื้อซอมบี้ได้นะครับ มั้ง น่าจะกินไม่ได้นะคะ เพราะมันบั๊ก
ผมไม่มีสี สูงพอแล้วใช่ไหมครับนั่น
ไม่ครับ
พอเถอะครับ
อีกนิดเดียวครับ
อีกกี่ขั้นเนี่ย
อีก สิบขั้นครับ
สิบขั้นโอเคได้
เดี๋ยวนะไปก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขั้นครับ อ้า
ผมกลัวผี จังเลย อีกห้าขั้นใช่หรือไม่
ครับ
แต่ผมมีสิบสองขั้นเอาให้หมด
เอา
วิแล้วจะลงมาทำไม ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
วางเลยครับคุณ
อุ๊ย นี่
เออ อ้า
ผมขอโทษ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมหูแตกแล้วแน่นอน
ยัง
ตรงนี้สิ มาอีกสิถึงขั้น
อ้าว
มาคุณโยนมาให้ผมเดี๋ยวผมวางเองมา
มันมืดเกินไปมองอะไรไม่เห็น อืมพอมองเห็นอยู่ อุ้ย ผมจะตายมาตกออกมา
<laughs> คุณอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ
ผมเจ็บแล้วผมก็กลัวด้วย แล้วผมก็ไม่เจอสิ่งที่ทาง มันมีซอมบี้ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนจริงเทแน่นอนครับ
ว่าไม่เจอ
ตอนนี้
อ้าวไงครับซอมบี้น้ำมันโผล่ขึ้นมาจากไหน อ้าววิสเกล ผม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 ไม่ไหวแล้วก็พี่เอ้ย อ้าว ผมเสียวสุดเกินเสียวไส้เจ็บตูดเจ็บไข่ อุ้ย ไอ้ ปากสิ ผมเกลียดคุณ ผมไม่ช่วยอะไรคุณหรอก แล้วผมก็หิวข้าว คุณทำให้ผมตูดหัก
<laughs>
และไข่โยก
เกินไป
คุณทำให้ผมตูดหักและไข่โยก คุณจะต้องชดใช้ สิ่งที่คุณทำลงไป
เดี๋ยวผมก็จะไปแก้บั๊กนะครับ ถ้ามันแก้ได้นะครับ ตอนนี้แหละครับ
มีคนลาดไม้ผม
ครับ
เขาหัวเราะอย่างสะใจ
อะไรครับ ผมยังไม่ได้หัวเราะเลย
นั่นไงครับ เขาเผยออกมาแล้ว
<laughs>
สิ่งนี้ชั่วร้ายและอัปลักษณ์
อย่าทำ
ไข่
อย่าบูลลี่กันเลยครับ
ไข่แห้ง ผมจะกินสาลี่ในตู้เย็นมันให้หมด
ไม่
ลืมไปมันไม่มีสาลี่ มันมีแต่ขี้หมา
ไม่ผมเจอน้องเขียว
เราอยู่ด้านบนเราไม่ต้องกลัวมันหรอก
อ้าวมีคนโทรมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่
ไม่ไม่ไม่
คุยคุยกันเสร็จนะครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เอา เอาละครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ
ผมอัดตอนที่คุณงอแงอยู่นะครับ
<laughs> แม่ผมโทรมาแล้วครับ ผมเก็ตเล็กขั้นสุดอันติเมต
เขาเขา
คอ
หาไม่ได้ คอผมไม่หน่อยครับผมอยู่กับซอมบี้
<laughs> รู้สึกดีจังเลย
เขาแกล้งคนแล้วเขารู้สึกดีเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่นกระดาษหมาที่มันคลอดมาใหม่ๆ เนี่ย คุณปากสิ เขาทำให้ผมตายห่า
ผมรู้สึกว่าผมมีความสุข
ผมเกลียดคุณ เข้าใจ ริมฝีปากไหม เกลียดคุณ มันทำให้ผมเกลียดขึ้นตูดได้ขนาดนี้ ผมจะเกลียดคุณไปจนวันตาย ติดครับผม เรื่องหัวร้องค่ะ ตาย สลัดผัก กูไม่ตายวิ่งเชื่อมจิต ไม่ตายง่ายหรอก อุ้ย อุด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 
บักดาวดาเมก
นี่ เอาเหรอ
บักดาวดาเมกบักดาวดาเมกอ้า
อีกขั้นหนึ่งนะครับยิงขึ้นไม่ได้
ดีจ้า
เอากูมาพ่อ กูปาก
ดีจ้า
เองจะขึ้นไหม
มองไม่เห็นอะไรไม่เห็นเลยครับ ท่านผู้ชม
เองจะขึ้นไหมภู
ขึ้นครับ
อืมแค่นั้นแหละ
ขออย่างเดียวแหละ
อยากตายไหม
ไม่ครับ อย่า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 สู้กันเลยครับ ผมเกลียดการสู้มากที่สุด แล้วผมก็เกลียดแมลงวันมากที่สุด
นี่ไงหัวแรงวัน <laughs> คุณ ผมรู้ในใจคุณคิดว่าอะไรอยู่
ผม อะไรครับ แน่
ฆ่าผม ด้วยการใช้แปรงสีฟันที่ไหนเนี่ย อ้าผมกดผิดด้าน
อ้า
เราขึ้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็รอเขาสปอนมาครับแล้วผมก็จะตบเขาตายครับ อืมขอครับ
ดีครับ
ไป อ่ะทำต่อ เราจะสร้างบ้านต้นไม้สองชั้นนะครับ แล้วคุณจะลงไปทำไมครับคุณ
ตก ตกอีก ผม ผมมาขุดหิน
แต่เอออย่าลืมนะครับตรงนั้นมีซอมบี้อยู่นะครับ
ช่างซอมบี้สิครับ
แล้วก็ skill นะครับ skill หรือปั้น ที่มันชอบท่าเต้นดื้อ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 ตื้อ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 โอ้โหไม่เอาดีกว่า
รับรองติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ
ใช่ครับผมตัดไม่ออกก่อน อืม นี่ไง ตืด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 เฮ้ย
โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย คุณเล่นอะไรกันทำไมผมกระโดดขึ้นไม่ได้ฮะ
เล่นกัน คุณกาก คุณกากไก่ไข่พะโล้หมูสับ ไม่พิเศษ ออกไปดิ <laughs> ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำนะครับ
ผมเริ่มเก็ตเล็กแล้ว
ผมจะทำอะไร
ผมเริ่มเก็ตเล็กแล้วครับ
ทำไมบ้านเรามันสั้นจังเลยนะครับ
ผมกำลังตัดไม้อยู่คุณ
เทพารักษ์กับพลตัดปืนนะครับ ช่องภูผาไทยแลนด์คือช่องที่เป็นดาว
อ้า ผมทำขวานล่วงสงสัยคงจะมีเทวเทวดามาเก็บให้
อืม มันทำหล่นไว้ตรงไหนวะ ผมหาไม่เจอลงมาเอาเองแล้วกันนะ เฮ้ยผมเจอผมเจอเห็ดสีแดงแล้ว
คุณเห็นไหมครับตรงนั้นนะแบบลง
ไม่เห็นครับ ผมเห็นแต่แมงมุมสุดน่ารักที่สุดที่ผมเคยเห็น
คุณเห็นนั่นคุณเห็นนั่นไหมครับ
อ๋อ เรียบร้อย
เก่งมากครับท่านเทพรักษ์
creeper ผมเกลียดเขา ผมจะฆ่าเขา
เอาขวานของผมมาครับ
ถ้าไม่เจอขวาน ขวานก็โยนทิ้งในทะเลอ่ะ อ้าวโทษด้วย
ขวานของผม
ขวานมันอยู่ด้านบนเลย
ขวานผม
อย่าพีพีมานะ ขวานนี้ก็อยู่นี่ไง <laughs> ผมตกอยู่บนใบไม้อะ ผมได้บ้านอีกหลังนึงนะครับ
จังวันนี้ผมเริ่มเก็ตเล็กแล้วนะครับ
เย็นเล็ก หาแล้วไม่ โอ้กลับบ้านไม่ได้ไอ้โง่
กดผิด อ่า โน่นเนี่ยบ้านเรา
ดูแค่มาแอนด์แฟร์ดู
อย่าอย่าทำอะไรผม คุณ
อ่ะอ่ะ ใครมาตั้งชื่อไว้วะ
คุณ คุณทำอะไรผม
เอา ตายเหรอ อุ้ยตีผม ใครฆ่าเขา เอ้ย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 ผมจะตาย ไม่ ผมไม่เล่นแล้วไปแล้ว
อ่าอ่าไม่ผมผมไม่ทำร้ายคุณแล้ว ขอแค่คุณเอาขวานผมมา
ขวานมันอยู่ด้านบนนะคุณไม่เห็นเหรอ กะ
นี่ไม่ใช่ขวานของผม
ขวานคุณขวานใช่ขวานนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ขวานเหล็ก
ไม่ใช่
หรือว่าจะเป็นขวานน้ำนมหมินหมิน
ไม่ใช่
บอกว่าคุณเอาขวานนี้ครับ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา ผมต้องการขวานเพชร
ขวานเพชร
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 ขวานเยอะเฮ้ย
เฮ้ย
โดน
คุณคุณติดเหลืองนะคุณคุณทำให้ให้คลิปผมติดเหลืองนะครับ
เออผมขออภัยกับสิ่งที่ผมพูดลงไปนะครับโดยขวาน ขวานขวานขวานน้องๆเหม็นๆนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะดูลงข้างล่างแล้วผมก็จะอ้า
ปึ๊บ มันเป็นไรไอ้ภู บอกเข้ามาสิ
ดีครับ
เละ จิตจะไปทำไม
อ้า
ข้าจะสร้างบ้าน อีกต้นหนึ่ง
อ้า
เขาชอบการฆ่าตัวตายเป็นชีวิตจิตใจนะครับอย่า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 ไปถือสาเขาเลยนะครับ
เกินไป เฮ้ยผมคุณน่ะชอบฆ่าคนน่ะคุณฆ่าผมอ่ะ
ผมฆ่าเลยครับผมยังไม่ผิดอะไรเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม บอกมาสิ
แน่นอนคุณผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่แล้วนะครับอันนี้บ้านผมเอง
บ้านก็บ้าหรอก
ผมสร้างเองนะครับ
สร้างเองครับบันไดผมก็ทำเองนะครับเขามาปล้นผมน่ะเขานิสัยแย่มากเลยนะครับเขาผมพูดอะไร สมาริเย่
จึ๊บ
ผู้ผ่าเขาชอบทะลึ่งนะครับ
ชุบ ถ้าอยากให้ลงคลิป Roblox ก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ
เขาบอกไม่อยาก
ผมยังไม่ได้พูด ผมยังไม่ได้ขอความคิดเห็นจากคุณเลย
เขาเลยไม่นับถือยังไง ไอ้ไส้กรอกอีสาน
ผมชอบกินมากเลย คุณเดี๋ยวพูด
ไม่ได้หมายอย่างนั้นว่าไอ้ ไส้กรอกอีสาน พูดไม่ได้มันติดเหลือง ผมอยากจะฆ่าเขาโดยการเอากล้วยยัดตูดเขาแล้วเขาก็จะฟินนะครับ
เกิน อันอันนี้มันคลิปเด็กดูนะครับ
ผมอยากฆ่า
ไม่ใช่คลิปผู้ใหญ่ดู
ช่างเด็กมันสิ เด็กมันจะดูอะไรกันเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเข้าใจไหม ไอ้ผี
ผมรู้สึกว่าผมกำลังอยาก
จะติดเหลือง
ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะติดเหลืองละ
ไม่แค่เด็กดื้อ เองจะไปหาเด็กสี่แล้วพูดหรอ อืม
ไงเพื่อน ว้าว
เขาสร้างประตูเชื่อมอ่ะ ไม่ ไม่ เออแล้วผมจะพูดว่า อ้าว ผมเกลียดเทพารักษ์กับคนตัดไม้ คุณอยากรู้ไหมว่าเขาทำอะไรผิดเทพารักษ์กับคนตัดไม้
ไม่รู้ครับ
เขาข่มขืนกันในห้องน้ำชายครับและแล้วเขาก็ไม่ยอมชวนผม เขาบาปหนัก
รับรองครับ คลิปผม ติดเหลืองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ติดหรอกครับไม่ล้านด้วยนะครับเพราะคนไม่ได้เป็นคนหัวล้าน
ว้าว
ไอเด็กดีครับ และตอนนี้รถลูกชิ้นก็มาหา นะครับ ปิดปีดนะครับปิดปีด อูดอูด อย่าถือสาผมเลยนะครับผม ไม่รู้เรื่อง แล้วผมก็ชอบดูดด้วย อันนั้นดูดยาคูนะครับ แล้วผมก็เป็นเด็กติดยา
เอา
ยาพารานะครับเพราะผมเป็นหวัดบ่อย
ดีครับ
ไป
ผมรู้ ผมรู้ผมเห็น เพราะคุณเป็นคนไทย และคนไทยแปลว่าอิสระ และคุณก็ไม่ได้เป็นอิสระ ใช่ไหม
คุณจะว่าผมโง่อย่างนั้นเหรอ หุบปาก
ผมต้องการไม้
ผมไม่มีไม้ครับ แต่ผมมีแค่ยี่สิบไม้
ดีครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ ขอโทษค่ะขอโทษ มันจะได้ไม่หิวบ่อยไงเพื่อน ผมเป็นนักแกล้งเออที่ใจดีมาก เขาทับชิวผม
เอ้าผมเหรอผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
เขาทับผม
ผมเกิดที่ไหนไม่รู้เนี่ย
ผมก็เกิดบนต้นไม้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ชมด้วย เตียด
ดีครับ แต่อะไรกัน
ผมไม่ตายครับเพราะผมค่อยๆลง
อะไร
นี่ ครึ่งหัวใจครับไม่เป็นไรหรอก เพราะมันไอเด็กชั่ว ชั่วปานหมามาเกิด
เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ
มันยังไม่จบครับ
สำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายติดตามช่องผมด้วย
มันยังไม่จบเพียงเท่านี้
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe อย่าลืม
แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์นี้ครบ ยี่สิบ ไลค์นะครับ ถ้าครบ ยี่สิบ แล้วผมก็จะระเบิดเวลานะครับ รับรองทุกคน
ถ้าผมถึง
ไปละ bye bye